ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น สมัยนี้การเอาตัวรอดง่ายๆ คืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าใจอ่อน อย่าโอนไว อย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหาการดูดวงวันนี้กันเลยนะครับ เป็นการดูดวงเสี่ยงทายกันเพลินๆในเนื้อหาสบายๆนะครับ เนื้อหาสบายๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับวันนี้นะในการเสี่ยงทาย random โดยปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับบ้างสองสำรับบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหานะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่สำรับเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาทำการ random เสี่ยงทายกันเช่นเคยในหัวข้อที่ว่า คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขาเออหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขา การทำนายทายทักของเราก็จะใช้อ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมกันเพลินๆนะ ประมาณนี้คุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจเขา เออเขาคือใคร เขารักคุณขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันหัวข้อความสัมพันธ์สบายๆวันนี้ดูได้ทุกท่าน ดูได้ทุกราศี มาเริ่มเสี่ยงทายกันเลย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ มาเสี่ยงทายกันนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย Ace of Cups ไม่ธรรมดา ดูเรื่องความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์แล้วหนึ่งถ้วยปรากฏเป็นใบแรก แสดงว่าเราวันนี้เรามาถูกทางจริงๆนะ ไม่ธรรมดาหนึ่งถ้วยเป็นความหมายตามตำราสากลตามแนวทางสากลชัดเจนนะ แนวทางดั้งเดิมเลยหนึ่งถ้วยชัดเจนเลยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆ มิตรภาพที่ดีงามกัลยาณมิตรหรือแม้แต่การจีบกันก็ยังได้เอาเป็นว่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามา หัวข้อวันนี้ที่ว่าคุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจเขา ผมว่าคุณจะมีคนมาจีบคุณเร็วๆนี้นะ บางทีอาจจะเป็นการแอบชอบกันอยู่ยังไม่เข้ามา หรือแม้แต่บางท่านมีคนเข้ามาจีบแล้วก็เป็นไปได้นะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่าน ขอให้ดูบริบทชีวิตจริงเป็นหลักนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้นะมีโอกาสที่จะเป็นเหตุการณ์ของท่านหรือไม่ก็ได้ ถ้าตรงรับไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไม่เป็นไรดูเพลินๆนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่การเสี่ยงทายได้หนึ่งถ้วยแบบนี้ การที่เสี่ยงทายได้ไพ่หนึ่งถ้วย Ace of Cups แล้วคุณได้มาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณจะมีความสัมพันธ์ดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าไม่มีคนมาจีบอย่างน้อยที่สุดคุณจะได้เพื่อนใหม่ เออกัลยาณมิตรดีๆมาแล้ว และความเป็นคนธาตุน้ำก็เด่นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณตัวเขาหรือผู้เกี่ยวข้อง เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สามารถเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้เพียงแต่ว่าความเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนี้ธาตุน้ำจะเด่นเป็นพิเศษนะใบแรก เดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันสิ เออ คุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจเขา หัวข้อเสี่ยงทายเรื่องความรักความสัมพันธ์เพลินๆดูเพลินๆเออฟินๆ <laughs> มารับพลังงานดีๆกัน ขออนุญาตแนะนำว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะครับ เพราะบางทีเราดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ไพ่อาจจะบอกเรื่องอื่น อาจจะมีไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้ากดข้ามนี่อาจจะพลาดของดีได้นะ แล้วก็ โอ้โห ราชินีดาบ Queen of Swords คุณเป็นคนจริงจังนะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของคนจริงจังจริงใจมุ่งมั่น บางท่านอาจจะหน้าดุหรือว่าดูเหมือนคนดุดุแต่จริงๆแล้วลึกๆใจดีแบบนี้นะครับนะ มีโอกาสที่คนภายนอกมองมาเขาคิดว่าคุณเป็นคนจริงจังเป็นคนดุ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนใจดีมาก เพียงแต่รูปร่างหน้าตาหรือบุคลิกภาพของคุณชวนให้คนอาจจะแวบแรกนะ แวบแรกอันนี้ไม่ได้ว่านะ เขาอาจจะมองว่าคุณดูดุจังเลยไม่กล้าเข้าใกล้อะไรแบบนี้ ถ้าคุณเป็นหัวหน้างานเป็นนายจ้างหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่บุคลิกภาพแบบนี้ถือว่าดีในการปกครองคน แต่สำหรับเรื่องความสัมพันธ์แวบแรกคนอาจจะเกรงกลัวคุณสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านใดที่หน้าดุลองยิ้มสักหน่อยลองลองเพิ่มการยิ้มดูอาจจะทำให้ดูซอฟต์ลงได้ประมาณนี้ ไม่ใช่ปัญหาดีซะอีกแบบเนี้ยใครจะเข้ามาแหยมจะได้ไม่กล้า เออนะประมาณนี้ เอออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่เข้มงวดด้วยก็ได้นะครับ ประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็เออ โอ้โห The Chariot โอ้ คนทางไกลหรือเปล่า หรือคนที่กำลังจะเดินทางมา มีใครบางคนคิดถึงคุณใจแทบขาด แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งในดวงใจของเขาจริงๆ เขาอยากเข้าหาคุณ เขาอยากมาพิชิตใจคุณ คนคนนี้มีโอกาสจะเป็นคนทางไกลก็ได้ หรือคนที่ต้องเดินทางบ่อย ไม่ว่าจะโดยการประกอบอาชีพที่ต้องเดินทางเป็นประจำ หรืออยู่ทางต่างถิ่นทางไกลต้องเดินทางไปไปมาๆแบบนี้ คุณมีเพื่อนอยู่ทางไกลหรือเปล่า หรือเพื่อนของเพื่อนบางทีมันมีโอกาสด้วยนะที่จะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ไม่ได้สนิทกันมากแต่รู้จักกันแล้ว มีโอกาสที่เขาจะปิ๊งคุณชอบคุณและยกให้คุณเป็นหนึ่งในดวงใจของเขาหรือเธอประมาณนี้ คุณมีบุคลิกลักษณะบางอย่างที่ไปเตะตาต้องใจเขามากๆเลยดังกล่าวไปแล้วตอนแรกที่ความหนึ่งถ้วยและราชินีดาบที่ปรากฏตอนแรกคือ คุณมีความดึงดูดนะครับนะมีลักษณะที่ดึงดูด มีความน่าเกรงขามบางอย่าง มีความจริงจังจริงใจบางอย่างที่น่าดึงดูดทำให้คนคนนี้อยากมาหาคุณใจจะขาด บางคนมีโอกาสกำลังเดินทางมาหรือมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้หน้าไพ่ปรากฏแบบนี้เราทำนายไปตามหน้าไพ่แต่เหตุการณ์จริงสามารถคลาดเคลื่อนได้แล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละท่าน บางท่านกำลังวางแผนเดินทางมาหากัน บางท่านกำลังเดินทางมาแล้ว หรือบางท่านเจอกันแล้ว บางท่านคบหากันแล้วด้วยซ้ำนี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายนะครับ โอเคไปกันต่อ ดีจังเลย เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก โอ้ มาดูกันต่อเลย คุณคือหนึ่งในดวงใจของเขา โอ้ เขาคือใคร มีโอกาสจะเป็นคนกันเองดังกล่าว ชัดเลย <laughs> โอ้โหจะลัดขั้นตอนหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยสี่ไม้เท้าไพ่แต่งงานออกมาเลยโอ้คนคนนี้คิดจริงจังกับคุณมากๆคุณคือหนึ่งในดวงใจของเขาจริงๆตามพลังงานที่เสี่ยงทายได้ย้ำว่าพลังงานที่เสี่ยงทายได้นะครับส่วนชีวิตจริงจะเกิดขึ้นมากน้อยแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำนายตามหน้าไพ่ว่าสี่ไม้เท้าปรากฏคือเรื่องน่ายินดีเออเรื่องน่ายินดีใดๆก็แล้วแต่วันนี้เราดูหัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ต้องทำนายดีว่าคุณมีโอกาสเจอคู่ที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีหรือบางคนที่รู้จักกันแล้วคบหากันแล้วเริ่มชอบชอบกันแล้วจีบจีบกันแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานไพ่สี่ไม้เท้าคือไพ่เฉลิมฉลองไพ่แต่งงานนะครับแต่นะแต่มีข้อแม้นิดนึงว่าถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ถ้าคุณไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานหรือแม้แต่คุณที่มีคู่แล้วเราจะตีความสี่ไม้เท้านี่ว่าคุณจะมีความสำเร็จด้านอื่นๆเออการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ก็ได้เช่นกันเอาเป็นว่าจะเกิดความเฉลิมฉลองยินดีอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณแล้วแต่บริบทชีวิตของคุณถ้าคนอยากมีคู่จะได้คู่คนอยากมีแฟนจะได้แฟนคนที่คบหากันอยู่อยากแต่งงานมีโอกาสได้แต่งงานส่วนคนที่ไม่คิดเรื่องแต่งงานคุณจะมีโชคดีด้านการงานการเงินและชีวิตด้านอื่นๆรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคน บอกแล้วว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่ออย่ากดข้ามนะครับดูให้ตลอดนะ โอเคไปกันต่อ พลังงานดีงามวันนี้ เพิ่งจะใบที่สี่ก็สี่ไม้เท้าออกมาแล้ว สวยงามมาก แสดงว่าคนคนนี้ที่เขายกให้คุณเป็นหนึ่งในใจเนี่ยเขาก็ใจร้อนใช้ได้เลยนะ อยากมาใกล้ชิดคุณอยากมาสร้างอนาคตกับคุณใจจะขาดแล้วเนี่ยเออโอ้โห Judgment เมื่อกี้ต่อเนื่องจากสี่ไม้เท้าไพ่แต่งงานมี Judgment ออกมามีโอกาสสูงมากในท่านที่นะบางท่านที่ต้องการสร้างครอบครัวท่านที่ต้องการแต่งงานท่านที่ต้องการจดทะเบียนสมรสมีโอกาสประสบความสำเร็จดังหวังและดังกล่าวไปแล้วว่าท่านที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานตอนนี้ฉันยังไม่อยากมีคู่หรือแม้แต่มีคู่ไปแล้วคุณจะมีความโชคดีด้านอื่นๆรอคอยสิ่งใดมีโอกาสสมหวังด้านนั้นไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างแม้เราจะดูหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์แต่เราจะไม่ปักใจเรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวเท่านั้นเราตีความในภาพกว้างภาพรวมนอกจากความสัมพันธ์ที่ดีคุณมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จด้านอื่นๆอีกด้วยเอาเป็นว่ารอคอยสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสสมหวังสิ่งนั้นว่ากันไปตามตำราสากลของความเป็นจัดเมนต์นะครับใบนี้ออกมาวันพิพากษาทำดีได้ดีทำอะไรได้อย่างนั้นย้ำว่าทำอะไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยว่าถ้าคุณเคยทำสิ่งใดผิดพลาดมาคุณก็ต้องรับผลนั้นด้วยนะครับนะก็ถ้าเคยทำผิดพลาดมาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ก็แก้ไขความผิดพลาดให้เรียบร้อยแล้วคุณจะมีโชคดีตามมานะครับส่วนคุณที่ทำสิ่งที่ดีงามถูกต้องระมัดระวังรอบคอบมาโดยตลอดคุณจะมีความโชคดีเข้ามาแน่นอนโอเค มาดูกันต่อ ความโชคดีจะเข้ามามากบ้างน้อยบ้างเร็วบ้างช้าบ้างแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านไม่เท่ากัน การเสี่ยงทายแม้จะได้ไพ่ใบเดียวกันเราก็ต้องทำนายไปตามตรงว่าจะได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันนะครับนะแล้วก็เออ ไม่เท่ากันแต่ไม่เป็นไรได้ The Sun ออกมาแล้วไม่ว่าจะได้ผลลัพธ์ช้าเร็วมากน้อยอย่างไรก็แล้วแต่ความโชคดีมาถึงตัวคุณแล้วไพ่ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลตามตำราและตามความเชื่อทำนายตรงๆตามหน้าไพ่ใบนี้ออกมาครอบคลุมทุกอย่างคุณจะมีความโชคดีตามวาสนาตามความขยันขันแข็งเลยผมย้ำเสมอการดูดวงเราไม่งมงายไม่ใช่ว่าดวงดีแล้วนั่งเฉยๆรอดวงเออฉันจะโชคดีฉันไม่ทำอะไรแล้วไม่ใช่นะครับดวงดีแปลว่าต้องรีบไปขยันขันแข็งทำคุณงามความดีเพิ่มเติมเลยดวงดีคือทางสะดวกฟ้าเปิดอยากทำอะไรทางจะสะดวกอุปสรรคน้อยแบบนี้นี่คือความหมายที่ถูกต้องของดวงดีนะครับไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆนะจ๊ะอย่างไรก็แล้วแต่ The Sun ออกมาครอบคลุมทุกอย่างหมายความว่าจากนี้เป็นต้นไปคุณมีโอกาสโชคดีมีโอกาสสมหวังมีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้คนที่มีความทุกข์กายทุกข์ใจใดๆอยู่มีปัญหาใดๆอยู่มีโอกาสคลี่คลายหรือเจอทางออกมีผู้ช่วยเหลือได้รับการแก้ไขปัญหาส่วนท่านที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆก็ชัดเจนว่า The Sun จะนำความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกรับไว้เลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา นับจากนี้เป็นต้นไปของวันนี้คลิปนี้จะมีไพ่ใดๆออกมาก็ไม่ต้องกังวลละมี The Sun คุ้มครองไว้แล้วนะครับตามความเชื่อนะย้ำว่าตามความเชื่อเราดูดวงเราไม่งมงายเราเสี่ยงทายเป็นแนวทางชีวิตเออ ผลลัพธ์จะออกมาดีไม่ดีดวงส่วนหนึ่งการกระทำอีกส่วนหนึ่งความตั้งใจอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อีกต่างหากนะครับ นะความแม่นยำมันจะอยู่แถวแถว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้เช่นสถานการณ์โลกอะไรแบบเนี้ยคนแวดล้อมอ่าต่างๆนานาโอ้เก้าถ้วย Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์มีมาวันนี้หัวข้อวันนี้คือเรื่องความสัมพันธ์คุณคือหนึ่งในดวงใจของเขาคนคนนี้โสดคนคนนี้มีความเพียบพร้อมคนคนนี้อยากเข้าหาคุณคนคนนี้มีจิตใจเมตตาเป็นคนดีมีความ friendly อัธยาศัยดีและอยากเข้าหาคุณเป็นอันมากชีวิตของคนคนนี้เขามีความพร้อมแทบทุกอย่างแล้วคำว่ามีพร้อมแทบทุกอย่างไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้านะแต่หมายความว่ามีกินมีใช้มีการมีงานทำมีบ้านมีรถอาชีวิตสุขสบายดีอะไรแบบนี้เขาขาดสิ่งเดียวคือขาดคนรักขาดคู่ครองขาดกัลยาณมิตรไม่ว่าคนคนนี้จะต้องการกัลยาณมิตรหรือต้องการคู่ครองก็แล้วแต่เขาจะเข้ามาดีเรียกว่ามาอย่างน้อยในเบื้องต้นเป็นมิตรมีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดเพราะคู่ครองบางคู่นะคู่รักหลายคู่ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนมีโอกาสที่คนคนนี้จะเข้ามาทางเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนก่อนตามความเป็นหนึ่งถ้วยของใบแรกวันนี้ ตามมาด้วยเก้าถ้วยแล้วเมื่อกี้มี The Sun ต้องทำนายดีมากๆเลยว่าวันนี้นะความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสอย่างน้อยนะอย่างน้อยจะได้มิตรดีได้เพื่อนดีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นและกัลยาณมิตรท่านนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองที่เหลืออยู่ที่คุณกับเขาจะไปตกลงกันเองว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่หรือจะเป็นแค่เพื่อนกันหรือจะรักกันชอบกันค่อยๆดูกันไปอะไรก็แล้วแต่ย้ำเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้จะต่างกันไปในแต่ละบริบทของแต่ละท่านไม่เหมือนกันบางท่านต้องการแฟนต้องการคู่ครองคุณจะได้บางท่านไม่ต้องการใครอยากอยู่คนเดียวแต่อยากมีเพื่อนเยอะๆคุณก็จะได้เพื่อนเยอะๆเช่นกันอะไรประมาณนี้โอเคไปกันต่อเป็นเรื่องน่ายินดีวันนี้ บอกแล้วว่าให้ดูให้ตลอดพลังงานดีๆออกมาได้เรื่อยๆวันนี้อุ่นใจตั้งแต่ The Sun ออกมาแล้ว The Sun ออกมาหายห่วง ไม่ว่าใบอื่นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ The Sun คือความเจริญก้าวหน้าความสุขบริบูรณ์สมบูรณ์ครอบคลุมแล้วแล้วก็โอ้โหเก้าไม้เท้าคุณไม่ต้องกลัวเก้าไม้เท้านะครับเก้าไม้เท้าเป็นไพ่ของความเหนื่อยหรือภาระหรือความกังวลบางท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่กังวลล่วงหน้าขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะครับบางทีนะคนเราจะคิดล่วงหน้าไปก่อนกลัวในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดปัญหายังไม่มีแต่ใจคิดไปแล้วถูกไหมถูกไม่ถูกเออนะปัญหายังไม่เกิดแต่คิดไปแล้วแล้วบางทีพอถึงเวลาเอาเข้าจริงเรื่องก็ไม่ได้เกิดปัญหาใดๆขึ้นมาสิ่งที่คิดไว้กลายเป็นว่าเหนื่อยฟรีอะไรแบบนี้นะครับกลุ้มใจฟรีๆเปล่าๆไปบ่อยครั้งที่ความกังวลเราจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทบทวนให้ดีว่าคุณกังวลสิ่งใดหรือไม่พยายามลดความกังวลทำใจให้สบายดึงดูดสิ่งดีๆเชื่อมั่นใน The Sun นะครับยิ่งใจสบายยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาตามกฎแรงดึงดูดตามความเชื่อและตามแนวทางตำราสากลว่าไว้เอาทุกอย่างมารวมกันทำใจให้สบายที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วคุณจะดึงดูดแต่ความโชคดีนะโอเคมาดูกันต่อพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้มี The Sun คุณไม่ต้องกลัวอะไรละนะครับคิดดีทำดีได้ดีแน่นอน โอ้โหอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles กัลยาณมิตรท่านนี้คนที่รักคุณคนนี้คนที่ยกย่องให้คุณเป็นหนึ่งในใจคนนี้เขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นหลายๆด้านมีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือทั้งการงานการเงินการ support ด้านต่างๆการ support ด้านการเงินไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมาเลี้ยงดูคุณนะครับแต่หมายความว่าถ้าคุณมีปัญหาใดๆเขาอาจให้คำปรึกษาได้ให้แนวทางดีๆได้แม้แต่หางานหาการหาธุรกิจกิจธุระดีๆมาให้คุณหาช่องทางทำกินมาให้คุณอะไรแบบนี้คุณยังคงต้องใช้ความสามารถในการดำรงชีวิตแต่คนคนนี้จะเข้ามาสนับสนุนให้คุณเติบโตได้มากขึ้นและสะดวกมากขึ้นเรียกว่าอย่างน้อยจะมีคู่หูมี buddy เออมีเพื่อนคู่คิดละคราวนี้อย่างน้อยๆถ้าไม่คิดจะครองคู่กันก็จะได้เพื่อนคู่คิดที่ดีนะครับแล้วก็ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมเนี่ย แต่วันนี้มีสี่ไม้เท้าตั้งแต่แรกและมี Judgment มี The Sun ผมว่าโอกาสลงเอยสูงมาก จากเพื่อนมีโอกาสเลื่อนเป็นแฟน หรือถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ต้องการคู่รักไม่ต้องการจะมีแฟน คุณจะได้เพื่อนที่ดีมากๆเลยนะ เออ เพื่อนที่ดีมากๆเลย โอ้สองเหรียญ คนนี้เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตก้าวหน้าไปยาวๆ เรียกว่าจะทำให้ชีวิตคุณมีสมดุลสมดุลที่ดีขึ้น มี balance ที่ดีขึ้น ไพ่สองเหรียญนี้ตามหน้าไพ่ตามภาพการประคองการพยุงสถานการณ์ การ balance ชีวิตและสัญลักษณ์ infinity ความไม่จบไม่สิ้นบริบูรณ์สืบเนื่องยาวนานตลอดไป เข้ามาเสริมความหมายของไพ่วันนี้ทำนายได้เลยว่า ความสุขความเจริญที่เกิดขึ้นวันนี้นะ ความสุขความเจริญที่เกิดขึ้นวันนี้คลิปนี้จะมั่นคงยืนยาว เรียกว่าโชคดีกันไปยาวๆ ตราบเท่าที่คุณยังรักษาคุณงามความดี เออ ย้ำนะว่าตราบเท่าที่คุณยังรักษาคุณงามความดี ไม่เผลอใจไปให้กับกิเลสความมัวเมาใดๆก็แล้วแต่ยึดมั่นความถูกต้อง คุณจะโชคดียาวๆไปเลยนะครับ โอเค มาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันสักหนึ่งใบวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ หรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ ขอให้ไพ่ช่วยบอกอย่างแม่นยำนะครับ มาลุ้นกันส่งท้ายหนึ่งใบ โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands ใช่แล้วแปดไม้เท้าชัดๆ สบายใจได้แล้ว วันนี้หน้าไพ่ดีมาก ดวงชะตาดีมาก โชคชะตาดีมาก นอกเหนือจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วคุณยังจะมีโอกาสโชคดีด้านอื่นๆ ย้ำว่ามีโอกาสโชคดีนะ แต่จะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่วาสนาความขยันของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับนะ อย่างไรก็ตามเราทำนายตามหน้าไพ่แปดไม้เท้าออกมาความพุ่งทะยานนี่ ความพุ่งทะยานความก้าวหน้ามา Eight of Wands แปดไม้เท้าตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจน เมื่อเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้ ไม่ว่าจะเสี่ยงทายด้วยตัวเอง หรือเสี่ยงทายผ่านการดูดวงรวมแบบนี้ คุณมีโอกาสโชคดี มีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสประสบความสำเร็จน้อมรับพลังงานนี้ไว้ เรามาโชคดีไปด้วยกันวันนี้ส่งท้ายสวยงามมากๆนะครับ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ